น้ำลายสอ ใส่น้ำจมปูนะคะ สูตรนี้นะคะ ใครทำกินเองก็ได้นะ น้ำลายไหลอะเห็นไหม เห็นไข่ไหม เห็นความไข่ไหม นี่ ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ พบกับช่อง BBL Family นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำเมนูปูดำไข่ดองน้ำปลากันนะคะ วิธีการทำดูตามคลิปนะคะ ค่ะ มาเริ่มชมวิธีการทำปูไข่ดองกันนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาน้ำแข็งใส่ผสมกับน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะน็อกปูกันนะคะ น็อกไว้ประมาณ10 นาทีนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำน้ำสำหรับดองไข่ปูนะคะ ขั้นแรกนะคะ ใส่น้ำเปล่านะคะ ประมาณหนึ่งนะคะ เอาแค่พอแบบจมตัวปูเนาะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลนะคะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดองนะคะ ก็จะใส่หัวของกระเทียมดองไปด้วยนะคะ หัวของกระเทียมดองนะคะ สามารถกินได้นะคะ คนนะคะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ เราก็คนน้ำตาลนะคะ จนน้ำตาลละลายนะคะ เราก็มาใส่น้ำปลาลงไปนะคะ นี่นะคะ เราน้ำปลาใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นน้ำปลาแท้นะคะ ถ้าน้ำปลาแท้สีเขาก็จะใสๆนะคะ จะทำให้รสชาติของปูไข่ดองอร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใช้ปู2ตัวนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ชิมพอเค็มนะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งขวดนะคะ รสชาติที่ได้นะคะ ก็จะเค็มหวานมันนะคะ สูตรนี้กำลังดีนะคะ เดี๋ยวรอจนเดือดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำที่จะใช้ดองไข่ปูนะคะ เราก็จะปิดแก๊สและรอให้น้ำเย็นนะคะ อันนี้เป็นปูนะคะที่เราจะนำมาดอง เราก็น็อกน้ำเย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำออก และเราก็จะเอาแต่ตัวปูนะคะ มาเริ่มขั้นตอนการทำความสะอาดปูนะคะ เราต้องล้างเขาให้สะอาดเลยนะคะ นี่นะคะ ล้างแบบว่า ต้องขัดแบบสะอาดเลยนะ ค่ะ ปูก็มา4ตัวนะคะ เขาก็จะมีตัวใหญ่มากกับตัวแบบกลางๆ เขาก็ จะเอาเป็นตัวใหญ่1ตัวนะคะ แล้วก็ตัวกลางๆ1ตัวนะคะสำหรับดอง ส่วนอันนี้นะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เวลาทำความสะอาดปูนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่ไม่ต้องการนะคะ ออกให้หมด นี่มีไข่ไหม ปูเขาแข็งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊าเป็นคนทำนะ ขอดูไข่หน่อยค่ะ จริงจังมาก ขอดูไข่ไหม อู้ น้ำลายสอ <laughs>
ไข่เต็มท้อง
เราก็จะตัดตรงนี้ออกนะคะ เขาเป็นเหมือนแมลงหรือว่าอะไรนะ เหมือนเป็นเรื่องปกติของปูอะค่ะ ที่ต้องมีแบบเนี้ย ปูไข่ดองนะคะ สิ่งที่แนะ ส่วนไหนที่เราไม่ต้องการนะคะ เราก็ตัดออกค่ะ เวลาล้างนะคะ ให้ล้างน้ำไหลผ่านแบบนี้นะคะ โอเค นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะทำความสะอาดนะคะ นี่ เราเอาออกนะคะ ส่วนที่ไม่ต้องการ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงอาหารใช่ไหมคะ
คลิปนี้
โอเค
เอา
อันนี้เป็นส่วนเกินนะคะ เราก็ดึงออกให้หมดนะคะ ว้าว สะอาดแบบนี้เลยนะคะ ต้องล้างให้สะอาดแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะเตรียมการดองปูนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่1ตัวต่อ1กล่องนะคะ ค่ะ เราจะตีก้ามปูนิดหน่อยนะคะ
อืม
อันนี้เราสลับกระดองกันนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยตัวเล็กเขาก็ จะได้ปิดฝาได้นะคะ ส่วนตัวนี้ตัวใหญ่ ใส่ได้ไหมคะ นี่ อันนี้น้ำสำหรับดองปูนะคะ เราก็ราดลงไปเลยนะคะ โอ้ยน่ากินนะเธอ ใส่น้ำจมปูนะคะ อุ้ย ฉันกะพอดี ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะโรยกระเทียมลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่พริกลงไปนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ปูไข่ดองน้ำปลาของเรานะคะ นี่ ปูเน้นๆ นี่นะคะ เราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ค่ะ นำเข้าตู้เย็นนะคะ อันนี้เราทำไว้กลางคืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณ9โมงเช้านะคะ เราจะมากินปูไข่ดองน้ำปลากันนะคะ เก็บเข้าตู้เย็น1คืนค่ะ ค่ะ หลังจากเราดองปูไข่ไว้1คืนนะคะ นี่เรามาดูเนื้อด้านในนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังเป็นน้ำแข็งนะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีแช่น้ำเพื่อละลายน้ำแข็งนะคะ อันนี้ก็แช่ไว้แล้วเมื่อกี้นิดหน่อย
น่ากินจังเลย
ใช่ น่ากินมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เริ่มละลายแล้วนะคะ ดู เดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ ใส่รากผักชีนะคะ ใส่พริกนะคะ พริกที่เราจะใส่ก็เป็น2แบบนะคะ เป็นพริกแดง ใส่เอาสีสันนะคะ และก็พริก ขี้หนูสวนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตำจนละเอียดประมาณนึงนะคะ ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปนะคะ ใส่แค่นิดเดียวนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ความเผ็ดเปรี้ยวนะคะ ดูตามที่ว่าตัวเองกินได้เนาะ ตามความเหมาะสมอะค่ะ ถ้าคนไม่กินเผ็ดจะบอกให้ใส่เผ็ดมันก็ไม่ได้เนาะ นี่นะคะ ใส่มะนาวลงไป1ลูกนะคะ เมื่อกี้ แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย นี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ วันนี้ค่ะ อยากได้สีแดงๆสดๆนะคะ ก็เลยเลือกที่จะใส่พริกแดงนะคะ ตกแต่งนะคะ ด้วยผักชีหอมๆ น่ารักน่ารัก นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม เห็นเยื่อข้างในไหม นี่ เห็นไหม อันนี้เราเอาด้านในออกหมดแล้ว มีแต่ไข่ล้วนๆ ไข่เน้นๆ เห็นไหม เราจะ สูตรนี้นะคะ ใครทำกินเองก็ได้นะ เราราดลงไปแบบนี้เลยนะ มาชิม สูตรนี้เด็ดมาก โอ้ย น้ำลายไหลอะ เห็นไหม เห็นไข่ไหม เห็นความไข่ไหม นี่ อร่อยมาก สูตรนี้น่าดอง สุดยอด เค็มกำลังดี ไม่ได้เค็มปีเนาะ อร่อย น้ำจิ้มก็เด็ด เด็ดมาก นี่นะคะ ไข่ อร่อยมากๆ อุ้ย สุดยอด อร่อย ไม่มีความคาวหลงเหลืออยู่แม้แต่นิดเดียว อร่อยมาก หวานหวาน ตัดยังไงดี ดูเนื้อของปู ดูดออกมาเนี่ยทุกชิ้นส่วน ปัญหาคือมันแข็งมากเลยปูดำอ่ะ โอ้ยน้ำดองอร่อยมาก นี่ อร่อยอ่ะ ค่ะ เมนูปูไข่ดองวันนี้นะคะ อร่อยเลยแซ่บมาก อร่อยมากๆเลย ก็ใครที่อยากชิมนะคะ ทำเองเลย อร่อย สูตรนี้อร่อยมาก ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง BBL Family นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำเมนูอะไร เดี๋ยวไปเจอกันนะ บ๊ายบาย